สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านนะที่เขามารับชม สร้างก็เก็บรายละเอียดพี่น้องเลย เก็บรายละเอียดเก็บ
แป้ง
ต่างๆ
เป็นน้ำมัน
ฉีกสีเหลืองออกเลยพี่น้องมันเป็นสีเหลืองสกอตเทปสีเหลืองพอติดไว้มันก็งามดีเลย <laughs> แต่ว่ามันถึงแดดแล้วมันน่ะ ออกคือเก่า
จุ่มสีขาวมันจุ่มสีเขียวก็พอ
<laughs> โอ้ย เอามาล้างไหม พอเสียมาลืม เป็นได้พี่น้องสี่บาท งามบ่ หรือบ่งาม ฝากเป็นกำลังใจให้นี่เด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งน้องท่านว่าน้องเนื้อพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สบายดี โอ้ยทำไมพุงออกแบบนี้ล่ะลูก <laughs> ตื่นแล้ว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  ลูกชายหน่อยข่อยตื่นแล้ว น้องเหนือครับ ตื่นแล้วละบ่ สบายดีสบายดีไปลุงรู้ไหมสบายดีเห็นอะไร ช้อนเดียว เห็นอะไรยกมือสองมือ ทุยา สบายดี สบายดีคุณลุงคุณป้านอนได้ได้เนี่ยนะ <laughs> เบิ่งเบิ่งให้นอนซื่อๆดีกว่า เอาออกซะ <laughs> บ่ต้องมูนดอกมอนนี่อ้าวกิ้งไปนี่ กิ้งไปทางใดห้ามพลิกโตบ่ ไหลพลิกโตบ่ ปุ้งปุ้งปุ้งนี่มันออกแล้ว ท้องผู้ใดเนาะ โปรดพี่น้องเลย บักใหญ่นี่อึ้งดึงอยู่ คนอีหยังอันนี้นะฮะ คนใหญ่แท้คนน้อยแท้ฮะ <laughs> เห็นแม่อยู่บ่ เออเห็นอยู่ เออป้าลุงบอกนอนตะแคงเด้อป้าลุงกะ หัวสิได้ช่วยช่วย หัวสิได้งามหัวจังบ่เป ตอนนี้หัวเปแล้วป้าลุงล่าสุด เป็นพ่อแม่ไม่จับนอนตะแคง จับแต่พลิกมาคือเก่าแหละ จับไปเอาอิหยังตันไว้กันฟุดเด้คันบ่เอาออกให้ก็หาย คันได้นอนท่าที่เพิ่นมักก็นอน เขาอั่นเอาผ้าห่มมาอั่นตันเพิ่นไว้เด้ ให้พี่น้องพอต้องออกให้พระเช้านอนมันก็ได้โอ้ว่ะ ฉลาดแฮงหมาน้อยนี่ ลูกหมาบ่เนี่ย ลูกหมาน้อยบ่เอ้ย <laughs> โอ้ยบุ้งปุ้งปุ้งนี่นะปลาลุงน่ะ สร้างมันเด้สร้างมันเด้ว่าซั่น แข้งขามันตัดปัดอยู่เนี่ยผม แข้งขามันอีหยังนี่ขาเป็นหยังนี่เป็นหลืบๆเป็นนั่นน่ะอยู่เป็นท่อนเป็นท่อนอยู่ มือขาเพิ่นพี่น้องมือขา เอาออกมาบ้างหัวปูมือน่ะปลาลุงว่า น่ะนี่แหละฮะก็เริ่มมาอยากเอาออกแน่ จึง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 อาการแน่นๆดู สิพาลูกนี่กันแน่นๆ <laughs> ว้าวอีหยังว้าวได้ไหม สบายดี ดื้อๆบ่ เทื่อก็เว้าบางเทื่อก็บ่อยากเว้า แม่ย่าหยิบผ้าผูกแขนให้ผูกแต่น้อยๆพู้น แต่ว่ามันก็บ่ได้หัดดอก ไว้มีเงินแม่สิซื้ออั่น ซื้อเงินให้เด้อซื้อเงินใส่แขน ค่ามันแม่เก็บขอเก็บเงินนี่ก่อนตอนนี้ช่างบ้านหมดแล้ว ซื้อเส้นน้อยๆให้ เขาว่าเด็กน้อยมีของแข็งในโตแหละ ตามความเชื่อเนาะมันสิแบบอิหยังก็สิบ่ บ่ บ่เข้าง่ายมันบ่ปองหั้นนะมันมีเหล็กมีเงิน ตามความเชื่อ ย่าอย่าเอามาแขวนให้บอกว่ายังน้อยอยู่ว่ะ ของเรา สอยยังแขวนบ่ได้ดอกแต่ว่าใส่แขนนี่ได้อยู่พี่น้อง เนาะ อันเนาะ ปีหนึ่งสองปีพู้นละ เออ ดื้อเปล่า ดื้อเปล่าครับ เว้าอิหยัง น่ะเอ๊ะ เว้าอิหยังเด้ สร้างเพิ่นกันยังเก็บสีกันอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ ป๊าดบ่ดาว ได้อาหารดีมาหลายพี่น้องเอ้ย
เก็บทิมน้องว่าจะ
มาเบิ่งดูค่ะ ป๊าดโถพี่น้องเอามาเบิ่งนี่
ต้มต้ม
ป๊า
ต้มบ่
ดโถ
ฉันน้องไปซาคุ้ย
อาหารดีพี่น้อง ป๊า
มึงไปมันหย่อนสิหำ
ดได้หลายอีหลีเนาะถ้าแม่เฝ้าก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
เผาก็บ่ เผาก็บ่ เผาบ่ได้มาสังเกตเธอจมูกพัง
น้องวัวพี่น้องเอ้ย อืม
ที่ดินกินมีได้
อืมพี่น้องมากหลายเลย
นกกระซา
ขอโทษขออภัยผู้ใดที่บอกกินพี่น้องเอ้ย งัวหาออกลูกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมันอีหลี อืม
ได้ลูกแผด
ปาดงัวเฮาได้ลูกพี่น้องเอ้ย ได้ลูกอีกแล้ว รอบนี้ได้แบบว่า ผู้ใดเฝ้าก็บ่ได้ บ่ได้ก็เลยไปเบิ่งแล้วก็ได้ ได้
อีหยังอีเลยอีแม่อีเลย
หลายเติบพี่น้องเอ้ยอาหารดีสร้างก็เลยดีใจนำ
เดี๋ยวต้องมาผ้าดอกมันมันมันลอย
มันพอสีกสกอตเทปออกแล้วมันอันนั้นพี่น้องเอ้ย บัวมัน บัวมันไปนำ
อยู่โค้งอยู่เขาก็ว่า
ก็เลยเก็บรายละเอียด
ดึงไว้แน่ให้
อืม ปุ่มปุ่มไว้มึงดู
ปุ่มได้ปุ่มมันเก็บ
ปุ่มมันก็แจกอยู่แล้ว
พุ่งก็ติดไปได้เอง
เออสิกินใหม่
แล้วก็ดึงมันไว้
คนลุกก็ติดแล้วได้แต่ลุก
แล้วก็ทำตัวได้
เห็นเขาล่างจูนขาวกินอยู่บนแสบพี่ค่ะ
จ๊ะเอ จ๊ะเอวันนี้นั่นที่นั่นเอ้ยเนยวะเด้อเออ เด้อดื้อๆบ่ ดื้อๆบ่ครับเออ บ่แดงไผ่กระต่ายยังหนัวอยู่แล้ว ดื้อบ่ครับ <laughs> เอ๊ะกันนาย แข่งขาป้าไง ได้อาหารดี สู่กันกินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เด็กกระซ้ายใหญ่เนาะ
อ่ะเอากระชายใหญ่ๆ คนน้อยรับแล้วพี่น้องแก้มจนจิโยดรับแล้ว นอนหลับฝันดีลูกเอ้ย
ลูกใหญ่ค่ะเด้อ
แม่เซมากำลังสิ
บ่ไหวมันติเจ็บท้องแห้งจริงเอ๊ะบ่ได้กินแต่ข้าวแมงแดดแห้งบ่กินของเองบ่ดี
ป้าถูบักใหญ่หนึ่งเนาะ
อืม
ต้มซุปเลยพี่น้องเอ้ยน้องงัวก็ได้
เรียบร้อยแล้ว
กำลังสิก้อย
อาบออกไปเขามาอีก
สิสู้
ก้อยซุป
ว่าให้ใหญ่
กับน้ำมันน้ำมันก็เย็นแล้วเนาะเขาเลย
อืม
ว่ามันสิบ่นะบ่เฮ้ยแตะพื้นมันคือบ่เย็นใส่ซ้ำโลดของสุเฮาก็ได้
เออ
แต่มันมันมีที่ดิน
ก้อยใส่ซ้ำหน่อยเลยพี่น้อง
เขามาอีกเลย เทมานอนบ่ฮะ
เทมานอนแล้ว
อยู่ว่าเรื่องบ่เห็นอู
ระวังเด้อ
นอนแล้วยันแต่ยันแต่ไปส่วนอูอีกแล้ว
อืม
ไป
ไปไหนเด้อ
นอน นอนทั้งรับทั้งพันใช่ปะ ตกตกคือบอกว่า ก็อมหยอบ
โอ้ยเติมเหนียวเลย แล้วเบิ่งมันบ่ปานใดดอกงัวแบบนี้ มันบ่คือตัวนั้น ป้าถูก บางมันกินตอนใดเขามันกินอยู่บ่
เอาไปใส่อะไรเดี๋ยวนี้
ฮะ
จักบ่ฮู้ เขาเฮือนบ่ ไปทางสีอีกบ่
หยุดหยุดอย่าเข้ามาเบิ่งเบิ่ง
ยังร้อนๆอยู่ได้พี่น้องเอ้ยหากะต้ม
ห่อนแล้ว
อันฝั่งไทยเขาเจ้าอันเฮ็ดเป็นแกงอ่อม
ต้มออกมาสดๆ เออ
ใส่ผัก แต่ว่าเรานี่มักซั่ว
อืม
ซั่วก็คือซั่วไก่นี่แหละพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วหัวหอมมักพริกปลาแดกแป้งนัว ลง ก็แซ่บอีกแบบหนึ่งนะ แล้วแต่ผู้มัก ป๊าดตอนใหญ่ๆ กึดเลย อันนี้ก็ต้มหน่อไม้ที่แม่ย่าหามาแหละต้มไว้แกงมื้ออื่น
อาหารดี อืม เดี๋ยวมาแกงอื่น
เพิ่นสิแกงตอนนี้ก็บ่ทัน กิน
วันนี้มีอาหารเกิด
อาหารเกิดอาหารก็ อืม สัว คำใหญ่ๆเลย
ไม่ ยังทันเบิดได้เนาะ
เออใหญ่โพดเลย
ปัจจิวาตอนพิเศษว่าปัจจิวาเลย
โกสาพันติ
พริกก็สามถุงสิเป็นของไผแหน่พี่น้องเว้ย มีของน้องเนยนำจำได้อืมงามแต่แต่พริกก็ได้ พริกแม่เซาเอื้อยป้าเอื้อย
เออสิที่นั่งนะ
แม่น อืม อืมแดงสดเลยพริกสามเดือนพี่น้องเว้ย ได้สามถุง ทางนาก็เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเว้ย ตอนแรกก็สิไปเก็บอยู่ทางหลังเนาะ แล้วเนยก็ขึ้นมาเมื่อกี้นี่มาปอกหน่อไม้ซอยแล้วก็ลงไปต่อ ลงไปเล่นน้ำว่าซั่น น้องนาชาก็ล่าสุดก็ไข้แล้ว ตื่นอีกแล้ววะครับ ตื่นอีกแล้ววะ นอนข้าวเดียวหนึ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งแมวออกค่ะ ปกเอิกเพิ่นเพิ่นภาวะง่ายเพิ่นพอดีเขาเจ้ามาเฮ็ดเฮือนนั่นเทื่อก็เสียงดังแหน่ก็เลย ปกให้พี่น้องเอ้ยที่จริงอากาศมันร้อน บ่อยากปกให้พู้นแหละ พี่น้องจ้า ป้าดโถ่ บ่หั่นเลยบ่นี่
เรียบร้อยเลยได้หั่นเลยได้ หั่นน้อยมันบ่แซ่บ
มันหมุน
อืม เอาผลละสามตอนก็พอ
อืม
คิดว่า
ทำข้าวใหญ่ๆบ่
ทำเขาใหญ่ๆเข้าไปแบบนี้ หอมหอยๆแท้วะ
ซิมมึงดู ต้มก็คือสิ เห็ดเห็ดย่างไว้เลย
อืม
ชิม
อย่างไรหนึ่ง
จางหรือเค็ม
ทุกอย่างโอเค
ทุกอย่างโอเคเหลือแต่น้ำปลา ก็ซ้ำหนึ่งนะ
แล้วก็ล้างมือเด้อ
ลูกข่อยก็ตื่นนะพี่น้องเอาลูกกินนมก่อนบัดนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพอกันคลิปหน้าป้าลุงสบายดี สบายดีสบายดี เก่งมากเก่งมาก